ฝึกอ่านประสมสระอัว และนี่คือรูปของสระอัว ให้นักเรียนลองเขียนตามดูนะคะ สระอัว เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านประสมสระอัว ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ กออัว กัว ขออัว ขัว จออัว จัว
ชออัว ชัว
ตออัว ตัว
มออัว มัว นออัว นัว
บออัว บัว
รออัว รั้ว
ออัว อัว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออัว กัว ขออัว ขัว จออัว จัว
ชออัว ชัว
ตออัว ตัว
มออัว มัว นออัว นัว
บออัว บัว
รออัว รั้ว
ออัว อัว ต่อไปนักเรียนลองมาเล่นเกมดูนะคะ เกมประสมสระอัว ให้นักเรียนเลือกคำให้ถูกต้องนะคะ